Mas Unyil sayang sekali.
ครับก็สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวแจกมอด isuzu fyh 360 นะครับ เงี้ย กูอย่างแรง เฮ้ยทำไมล้อคันนี้แปลกๆล้อผุบอ่ะ โอ้โหล้อผุบ โอ้ยโยหัว เครื่องมันมีอุ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ถอยเลย ไอ้ห่านี่กูขอโทษนะครับพูดคำหยาบไปก็ ขอไว้ครับ ถอยหลังดีกว่ามีเสียงดังเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เสียงดัง ถอยหลังไปจะได้ไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ มันจะได้มีเสียงกบเพลง โอ้โห เกือบชน ดูมุมมองที่หนึ่งสิ โอ้ยมุมมองที่หนึ่งอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย